สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาไอวิเคราะห์นะว่าใครที่สมควรจะมงแล้วใครมง และไม่ต้องคิดหนักคือไปยืนอยู่ที่ top five เอ็ม ยู แน่นอน เอ็ม ยู สองศูนย์สองสองแน่นอน คือดูไม่ยากทุกคนคือเมื่อคืนนี้ที่หลังจากดูมิสซูป้าอ่ะอย่างแพรวได้รองหนึ่งของมิสซูป้าปีนี้นะทุกคนนะปีสองศูนย์สองสองคือคนที่ได้มงอ่ะมิสเซาแอปคือเราดูไม่ยากเลยเพราะมิสเซาแอปได้รองสองของ เอ็ม ยู มาแต่มาประกวดมิสซูป้าเพราะจุดเป้าหมายของทุกคนจะต้องไปให้สุดอืมคือมิสเซาแอปนี่คือแบบเขาปรับลุคแบบภาพจำเก่าๆไม่ได้เลยจากตอนที่ประกวด เอ็ม ยู คือเขาเก่งมากเพราะฉะนั้น เอ็ม ยู ที ปีนี้ไม่ต้องคิดหนักเรามีคนที่มีศักยภาพนี้แล้วมีของดีอยู่ในมืออยู่แล้วไปแล้วคือต่อยอดได้ไม่ต้องเหนื่อยแค่เปลี่ยนภาพความทรงจำเซาแอปทำได้ไทยแลนด์ก็ต้องทำได้เพราะฉะนั้นจะเป็นใครไม่ได้นอกจากนิโคลีนคนเดียวเท่านั้นเอาไปฟัดเอาไปเหวี่ยงได้เลยสู้ได้ไม่อายใครเพราะฉะนั้นน้องเป็นถึงรองหนึ่งมิสเวิลด์เราจะให้ตำแหน่งรองหนึ่งมิสเวิลด์ทิ้งไว้ที่ เอ็ม ยู ที แค่นั้นเหรออันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะการที่น้องกล้ามาทางกองก็ต้องเปิดใจกล้าให้แต่ก็ต้องวัดด้วยศักยภาพเข้าใจแต่คือนี่เขาเป็นการวิเคราะห์ว่าถ้าจิ้มใครไปจะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไปลุ้นให้เหนื่อยให้เยี่ยวตรงเยี่ยวแตกเยี่ยวลงเยี่ยวลาดนิโคลีนยังไงเข้าไปยืน top ห้าแน่นอนอ่ะก่อนที่น้องจะได้ไป เอ็ม ยู มันก็ต้องลุ้นอะวันประกวดที่เมืองไทยอะวันประกวดจริงอะของ เอ็ม ยู ที อะว่าน้องจะช็อตไมค์ไหมมันก็ดูหลายๆองค์รวมแต่นิโคลีนอะยังไงอะ เอ็ม ยู ที สองศูนย์สองสองไม่หลุด top five อยู่แล้ว top three top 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 three นี่ก็เข้าได้ง่ายๆอยู่แล้ว top three นี่ สามคนสุดท้ายน้องเนี่ยไม่ต้อง ไม่เหนื่อยหรอก น้องไม่เหนื่อยน้องเข้าได้สบายอยู่แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะมงหรือไม่มงทีเนี้ย ความสวยความสามารถนะไม่ห่วง ห่วงดวง ที่หลายๆคนบอกกันว่าสวยห้าสิบดวงห้าสิบมันใช่ ถ้าเกิดว่าจังหวะดวงน้องไม่ดี แบบ อยู่ๆช็อตไมค์ หรือ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มันก็ต้องยอมรับในตรงจุดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าว่ากันด้วยศักยภาพของน้อง คือน้องเปอร์เซ็นต์ที่จะมงมีสูงมาก แล้วนี่ก็คือยืนอยู่เคียงข้างนิโคลีนแล้วก็เป็นทีมของนิโคลีนคือเชียร์นิโคลีนสุดใจ จากเมื่อก่อน เรา ยังไม่ได้เชียร์น้องแบบเต็มร้อยเรามี คนที่เราเชียร์อยู่แล้วแต่เรามองดูไปดูมาแล้วอ่ะโอเค เอาน้องไปดีกว่ายังไงมีตำแหน่ง รองหนึ่งมิสเวิลด์ค้ำคอ เอ็ม ยู ก็คงไม่กล้าที่จะฉีกหน้าขนาดนั้นหรอกเพราะน้องเองก็สวยความสามารถน้องก็มีไม่ใช่ว่าน้องไม่มีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากตอนเนี้ย คือขอเป็นนิโคลีนดีกว่าภาวนาภาวนาว่าวันประกวดจริงให้นิโคลีนอะ ทำให้ได้ออกมาผลงานดีๆยังไงมงไม่เกินเอื้อมของน้องอยู่แล้วเปอร์เซ็นต์ที่น้องจะมงน้องมีโอกาสสูงกว่าคนอื่น บอกแค่นั้น อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว คือนิโคลีนโอกาสที่จะมงอ่ะมีมากกว่าคนอื่นเขา แต่เพียงแค่ว่า วันตัดสินน่ะ ขอให้อย่ามีอะไรที่แบบว่าไม่คาดฝันหรือว่าน้องช็อตไมค์ แค่นั้นพอ แต่ถ้าเกิดว่าน้องทำดีทุกอย่างแล้วน้องไม่มงอันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่กอง ว่าความคิดเห็นของกองเขายังไงคือผลตัดสินออกมาแล้วเราก็ต้อง น้อมรับคำตัดสินคือเป็นอันสิ้นสุด เพื่อให้มันสง่างาม แต่ถ้าเกิดว่าโดยส่วนตัว หนักไปทางนิโคลีนนะ ให้มงทางทางนิโคลีน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเผื่อแบบสิ่งที่ไม่คาดฝัน เออเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดวงห้าสิบสวยห้าสิบ คำนี้ใช้ได้เสมอ แล้วอีกคนหนึ่งที่น่ากลัว คือน้องโอปอ น้องโอปอนี่ก็ เอาพูดง่ายๆสวย เก่งฉลาด ก็จริงๆคือความสวยของน้องก็คือสวยเก่งฉลาด แต่ ถ้า เราเป็นกรรมการตัดสินหรือ เป็นคนที่จะคัดนางงามจริงๆอ่ะ น้องก็มีสิทธิ์มงได้ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าถ้าให้เลือกไปจริงๆอ่ะก็อยากใจอ่ะคืออยากหนักไปทางนิโคลีนแต่พูดถึงว่าน้องโอปอล์สวยไม่สวยมีสิทธิ์ที่จะมงไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงการตามหลักความเป็นจริง อายุก็ยังน้อยอยู่ยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อยอดได้อีกเยอะ โอกาสที่จะไป เอ็ม ยู อ่ะไปได้อยู่แล้วแต่จะปีไหนแค่นั้นเอง นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้น เก็บไว้ก่อนบ่มไว้ก่อน ให้มันสุกงอมเต็มที่ก่อนสุกแบบ ให้ความสวยมันประจักษ์แบบแตกเนื้อสาวแบบ คิดว่า อีกสักสองสามปียังไม่สายน้องโอปอล์นะ แต่นิโคลีนนี่คือ คิดว่าแบบเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่แบบ พร้อมสุดๆนะถ้าพูดง่ายๆคือพร้อมสุดๆคือแบบ องค์รวมหลายๆอย่างคือมันได้ อะ ถ้าเราอยากส่งนางงามเราไปสักสองสามปีแล้วเข้ารอบติดๆติดๆกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมองดูนางงามไว้ เก็บของไว้อะแต่เราก็ไม่รู้อะแต่คือน้องโอปอก็อ่ะมีสิทธิ์มงถ้าวันจริงนิโคลีนพลาดหรือคนอื่นพลาดน้องก็ขึ้นมงก็ไม่น่าเกลียดแต่ก็ ต้องขึ้นอยู่กับดวงแต่ถ้าเกิดว่า อ่ะทั้งสามคนที่เข้าไปยืนอยู่อ่ะ อ่ะ แล้วทำดีหมดทุกคน ดีเหมือนกันหมดถ้าอยากให้จิ้มคืออยากให้จิ้มนิโคลีน อันนี้นะอันนี้คือความคิด คิดเห็นส่วนตัว อ่ะ แล้วอีกคนหนึ่งที่เรามองดูอ่ะที่ว่าจะเข้ามาท็อปสามเนี่ย น่าจะเป็นน้องเปปปี้ไม่น่าจะหลุดหรอก จริง น่าจะเป็นสามคนนี้แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเข้ามายืนในรอบห้าคนสุดท้ายแล้วถ้าตอบคำถามไม่ดี อย่างคนที่จะพร้อมเสียบก็มี ที่จะเข้ามาสามแต่จะไปถึงมงไหมไม่ถึงมงแต่อาจจะสามารถเสียบเข้ามาสามได้หลุดหลุดเข้ามาสามได้แซงเข้ามาสามได้ แต่พูดถึงว่าจะถึงมงไหมก็น่าจะยากอยู่ อันนี้คือพูดตรงๆเพราะว่า สามคนนี้ก็กระดูกก็คือค่อนข้างที่จะเป็นเบอร์ใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นทั้งสามคนพลาดทีเดียวเลยในรอบ ห้าคนมันก็คง มันก็คงจะตลกไป แต่ถ้าเกิดว่า เนี่ย ถ้าให้เคาะอะตอนเนี้ย คือดูละจากเนื้องานดูจากการเราดูอะเราดูจากองค์รวมแล้วเราดูแบบ เอาง่ายๆคือความชอบส่วนตัวด้วย คือเราเห็นคนที่เขาทำแล้วประสบผลสำเร็จ เราอย่าไปคิดว่าอุ้ยไม่ทำตามเขา อะไรที่คนอื่นเขาทำประสบผลสำเร็จ เราต้องมองดูเขา เราต้องทำแบบเขา แล้วก็ทำให้ดีกว่าเขาขึ้นไปยิ่งกว่า เอ่อ ดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมาก ดูซาวแอปเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้น เราก็มีของดีอยู่ในมือ ก็ส่งไปสิ ส่งไปสู้สิ เออ ของดีๆมีในมือแล้วก็ส่งไปเลย นิโคลีนเนี่ยบอกเลย ไม่หลุดห้า แต่ทีเนี้ยพอไปตอบคำถามอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับดวง เนี่ยส่งนิโคลีนไปนี่สนุกบอกเลย ส่งโอปอไปสนุกไหมก็สนุก แต่พูดถึงว่า แต่มันมันมันก็สนุกอ่ะ แต่เราก็ต้องไปลุ้นอีกอ่ะ ว่าทีละ step อ่ะ แต่คือนิโคลีนเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นหรอก ยังไงก็ไปยืนอยู่ที่ห้า เออ เนี่ย ทีมนิโคลีนเลยยังไงก็เชียร์ภาวนาว่า คือตอนเนี้ยไหว้พระขอพรอย่างเดียวเลยว่าวันตัดสินน่ะ ขอให้น้องอ่ะ อย่าช็อตไมค์ขออย่าให้แบบสิ่งที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับตัวน้อง ยังไงน้องก็มงแน่นอนเลย ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับนิโคลีนฟังอยู่ หรือว่าดูอยู่ สบายใจได้เลย ไม่ว่าการประกวด ตอนเก็บคะแนนเนี่ยจะเป็นยังยังไง ถ้าวันตัดสินนิโคลีนทำดียังไงนิโคลีนก็คือมง ยืนยัน ยังไงก็ยืนยันว่านิโคลีนมง แต่สามคนเนี่ยไม่น่าจะหลุดที่เอ่ยมา มีเปปปี้ แล้วก็มีโอปอ แล้วก็นิโคลีน แต่สามคนนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมงได้ไหม ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมงได้หมด ไม่ค้าน ไม่ติ ไม่ติด แต่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าส่งไปแล้วจะเข้าไปยืน top ห้าเลย ก็นิโคลีน แต่คนอื่นอ่ะ กล้าฟันธงไหมว่าจะไปยืนอยู่ที่ห้า เอ็ม ยู เลย ไม่กล้าฟันธง อ่านะ แต่ถ้าเกิดว่ามงอยู่ที่ไทย มงได้ไหม มงได้ ทั้งสาม อ่ะ ลองไม่ได้ไม่ได้อคติกับน้องนะว่าอุ้ย มงไม่ได้ มงได้ทั้งสาม แต่มงแล้วอ่ะ ถ้าจะไปยืนอยู่ top ห้าแบบสบายๆเลยอ่ะ เหมือนปีฟ้าใสปีมาริยาน่ะ ก็นิโคลีน เผลอๆได้มงมงสามมาเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดหนัก แต่เท่าที่ฟังดูนะ กระแสมันมา มันไม่ได้ยืนอยู่ในทางเดียวกัน ค่อนข้างที่จะแตกไปหลายๆทางแฟนคลับ มันไม่เหมือนปีฟ้าใส ไม่เหมือนปีมาริยา อ่ะปีอะไม่แน่ ในเมื่อเสียงแตก นิโคลีนอาจจะไปมงสามมาก็ได้ ใครจะไปคิดใช่ไหมล่ะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัว เราไม่ใช่กูรูนะ เราเป็นแฟนนางงาม เราก็มาวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัวแบบ ให้เพื่อนๆฟังว่า มันจะเป็นจริงไหมมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปตามนี้ไหมแต่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนนะทุกคนนะเพราะแต่ละรอบแต่ละรอบมามันคือมีอาจจะเปลี่ยน คืออย่างปีก่อนๆหน้านั้นอะ เปลี่ยนตอนวัน prelim ว่าคือน้ำหนักไปอยู่ที่ใคร ปี พรฟ้าอแมนด้าแล้วก็ อะไรนะอีกคนหนึ่งนะ อันนี้เราเชียร์นะ อ๋อจำชื่อไม่ได้ทุกคนอย่าว่ากันนะ อืม พรฟ้าอแมนด้า วีนาอืมจำได้ละ คือตอนนั้นอะ เรามองดู เราอะเชียร์พรฟ้าแต่พอมาวัน prelim ปุ๊บเรามองดูอุ้ย ออร่ามาน่ะคือวีนา วัน prelim นะ แต่พอตอนเดินพรมแดงออกมาน่ะ เรามองดูอะ Miss Universe น่ะเป็นวีนา แต่เรามองดูอแมนด้าเราก็มองดูอีกแล้วยังกระซิบบอกเพื่อนเธอเธออแมนด้าเดินออกมาน่ะตบตาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเดินพรมแดงเสร็จปุ๊บแล้วกลับไปปุ๊บออกมาขึ้นบนเวทีแล้วแบบสวยเว้าเลยอะอแมนด้ามงเลยนะ จริง เป็นอย่างที่พูดไม่มีผิดเป๊ะเลยเอออันนี้คือเรื่องจริง กระซิบบอกเพื่อนเลยนะว่าเธอเธออแมนด้าเดินออกพรมแดงออกมานะ คือ สู้วีนาไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอแมนด้ากลับเข้าไปแล้วแบบฉ่ำออกมาเนี่ย บนเวทีนี่อแมนด้ามงนะ เออเรามีลางสังหรณ์อย่างนั้นจริงก็เป็นจริง จริงตามที่ลางสังหรณ์เลยทุกคนไม่ใช่กูรูเป็นแฟนนางงามแล้วก็ดูจากความรู้ไอ้พูดออกมาจากความรู้สึกของตัวเองเพราะฉะนั้นปีนี้คือณตอนนี้ มีความรู้สึกว่าคนที่จะมงน่ะคือนิโคลีนแล้วก็สามคนน่ะน่าจะเป็นโอปอเปปเปปปี้ แล้วก็ นิโคลีน ก็ประมาณนี้แหละทุกคนมันคงไม่ไกลไปเกินนี้หรอกแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้หมดเพราะฉะนั้นเราก็ไปเป็นการวิเคราะห์กัน นั่นกันเฉยๆเพราะเราก็ไม่ได้เป็นกรรมการแต่เราก็ต้องดูองค์รวมหลายๆองค์รวมแต่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวอ่ะใครคิดว่ายังไงอ่ะลอง ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ลองเม้นต์มาก็แล้วกันดูคงดูคลิปย้อนหลังก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนนะ อ่ะถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงก็เม้นเม้นกันมา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ